อ้ายเคยปรับได้สิบเอ็ดรอบนี่สิบเอ็ดเด้บ่แม่นเจ็ด มันปรับได้อยู่ตอนอ้ายยังปรับอยู่ หรือสิบห้าวะจำก็บ่ได้สิบห้า
แม่งดีสุดต้องใส่เงินแม่ง
โพดปรับแล้วรอบแรกให้มันหลายหลายโลดเงินน่ะ
ของฟรีเบิดเด้อ
สิดีเสือซะก่อนเนาะเรา
เออ
นี่ก็เสียงซองว่ะ
เอ๊ะมองหัว แล้วเขาอยากคือปล่อยวาวขึ้นว่ะ
เออ มื้อแลงมื้อแลงปล่อยบ่โพดอ้ายว่าสิชวนไปปล่อย
เออเอาเลย มันขึ้นอยู่บ่
โอ้ติดตัวสองเมตรว่ะ สเต็ปยืนรออะครับ
ไม่ได้ปล่อยเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อยอ้ายมีธนูอยู่
มันจะมีอะไรต่อ
ธนูตัวนั้นบ่ได้เอาออกอยู่
บ่ ถือก็ตัวบ่ได้ปรับบ่ได้หรอกแต่บ่ปรับหรอก
มันต่อกันตั่ว โอ้ถุย
ว่าแต่ตัวเท่า
เลือดอ้ายสิเบิดแล้วโพด <laughs> ใจเย็นใจเย็น
อ่า เคยบ่ต้องการเลือดหรอก เอ้ยอยู่ไสล่ะ เลือดยายายา
โอ้ยถึกโตหลายเกินเว้ย
ถ้าเลือดมันน้อยบอกเลย
นี่ก็บังเอาเว้ย
โอ้ย
ติดบักไอ้วอซังไอ้วองูครับ มักเว้ย
เอาเจ้าเอ้ยเจ้าตายก็พอแล้วเจ้าก็ตายดิ
ไอ้วองูมันมักอีหลีเดะ
เอาปืนยังต่อไป
ซองซะ รีเสิร์ชสิบ่ไหวแล้วล่ะอ้ายเล่นบ่คมว่ะ โอ้ หมวกสองเอาอีกแล้ว แบบเกมจบโคตรไว
มันคือจางฟรีเบิด ยกเว้น
เฮ้ย เอาเสียงลงอีกก่อนนะ เสียงส่ำนี้ล่ะ หาปิดปากอันเดียวเฮ็ดให้ตึงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ็ดไอวอลบักตลอดเลยนี่
คือหมวกกับหาย
คือไกลกันแท้น้อ โอ้โต
ว่าเอาตัวเขาเลย บอก เลือกนะเอาไปสิ
แตกแตก โอ้
โอ้ยเกือบเกือบ
ย นึกว่าหัวแตก
เอา เอาก้อยแบบเสียบ่ เว้ยเลือด
อ้ายนึกว่าหัวแตกห่าเอ้ย
ยังปืนที่ไหนวะ
ที่แท้โตแตกห่านี่
เพราะว่าเขาต้องยิงก่อนเจ้า เพราะเจ้าตั้งไว้ว่าไม่ต้อง
แตก เกาะบินปึ๊บเลย
มามาสร้างของมันให้ดูอาทิตย์บ่จัก
เออมีบัตรอันนี้ก็ดีเฮาได้เล่นซุมื้อแหม แต่ว่าบ่มีหมู่เล่นนำนี่แหละ
เดี๋ยวมันให้เขาแล้ว ขอซองยาวแล้วกัน
เล่นเป็นอยู่ซั้นบ่
นี่เป็น
อ้ายเล่นบ่เป็นไอ้ซองยาวยาวนี่ เออ ก็พอได้อยู่บ่แม่นว่าเล่นบ่ได้
ไปคมก็ซองฟองอยู่ แต่ก็ฝีมือตกเลยซองเลยบ่ได้ยินแค่ไหนแต่แค่ซองฟองเขามากันยืนกาเลย แต่กี้เขาเจ้าเล่นแต่ เอ็ม พี เนาะ
อืมแม่น เฮ้ยๆๆนั่งเฮ็ดหยัง
ไหนเอาดิ
จักอยู่ไสเอ้า เฮ็ดเฮ็ดแต่บัก
เป้ง
ice wall เว้ย
สถานี
ห่างตั้ง ice wall บ่ติด ว่าเอาเรื่องปืนอันนี้ ซองยาวอะ
ซองยาวอัตราในการยิงมันจะบ่บวกหยังหรอ
สิลองเล่นมันก่อนนะ เที่ยวนี้แพ้ยับอยู่เดะนี่ เอาแนวอัดคลิปเข้ามาแหลกขึ้นหน่อยหนึ่งนี่ ซองยาวนะ ฝึกซองยาวก่อน ซ้อมมือซ้อมมือ สิไปเจอคนตึง ไอวอลมันคือบิดตลอดวะ มันคือบ่ตรงกับตัวคนวะ ห่าเอ้ย ไผวะ ซองยาวเที่ยวนี้ หานัดวะ
ของเจ้าหาได้บ่สอง
บวกแม็กกาซีนหนึ่งเด้
ของข้อยหก
มีสกินอยู่บ่
นี่อัตราในการยิงดี
โอ้ยิงบ่ถึงว่ะ
ต้องเอาซุมแม่นยำมานะของแม่
มันบ่ถึงว่ะ มันคือเบิดไวแท้วะแม็ก
นี่สเต็ป
ตึกโตโตแตกโตแตก
เพื่อตัวตัวเดียวเนาะ
วงบ่บีบง่ายดอกวะ
มันก็ตีนเว้ย
โอ้
โอ้ย มันล็อกอะไรวะเนี่ย พยายามบอกเลย
โพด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  เอาเรื่องเอาเรื่อง เกาะบิน ปืนคือเหี้ยงเลยวะ
เอาเอาเอามาก่อนใครใส่เติมหัวก็พอ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มา
โอ้
โอมากา
เต็มโต
เอโอ้จะจะรวดวะ
รถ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  พันก่อนพันก่อนจะเข้า ถือทึ่งหมวกถือทึ่งกอเลย สเต็ปยืนรอว่าซั่น
เฮ้ยเกือบตีคอยต้น
เหลือสามนัดลูกสุดท้าย โอ้ เอ้า โตถือหัวบ่
มัว เอ้ย
<laughs>
ป้าหลอดยังไงอะ